พี่น้องเนี่ย ตกน้ำไปเรือ
หาวแหลกอะ บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปตู
โอ้ ฝนตกหนักพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัว ฝนตกพี่น้อง ฝนตก พยาดอนสิไปไฮ่ นี่เด้อทุกคน แม่หน้าบ้านแม่เหลือง ฝนตกหนัก ไปไสบ่ได้พี่น้อง พยาดอนไป ฝนตกหนัก พี่น้อง ตอนนี้แม่เหลือง ฮะ น้ำท่วม ทางเพียงอะ ไปเบิ่งหน้าเฮือนสักคัน หน้าเฮือนนั่นแดงกันสิว่า บ่ แถวเฮือนสักคันก็แฮงเต็มอยู่ มันตกเบิดมื้อ
เบิ่งแม่ดิ แม่น่ะ
เบิ่งแล้ว อ้าว เกือบ พี่น้อง น้ำท่วมเฮือนแม่ยายเหลือง น้ำท่วมเฮือนแม่ยายเหลืองจ้ะพี่น้อง ฮะ อ๋อ พี่น้อง เฮือนแม่ยายเหลือง เฮือนแม่ยายเหลืองพี่น้อง มันบ่มีทางลงหั้นเด้ ตอนนี้บ่ปานกำลังอันนี้อยู่นะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นทุกคน ตกทั้งวันทั้งคืนจ้าพี่น้อง ตกทั้งวันทั้งคืน น้ำมันมาหลาย <coughs> บ่ปานกำลังขุดอยู่ทุกคน
มันเป็นวัดอยู่แล้วเนี่ย
น้ำมันมาทางพุ้นนำเลยทุกคน มันมาแต่เฮือนเขาเจ้า โห มันชัดมันหลายๆ ทาง นี่พี่น้อง ล่าสุดกระสอบทรายแม่เหลืองเอาบ่อยู่แล้ว กระสอบทรายแม่เหลืองเอาบ่อยู่แล้วทุกคน ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น ตกอย่างรุนแฮง โอ้ ทางนั้นน่ะ อันพ่อใหญ่โอมันเฮ็ดสูงเด้ มันก็เลยบ่ไหลไปทางนั้นทุกคน มันไหลมาแต่ทางเฮือน มันก็ค้างอยู่นี่เนาะ น้ำมันไหลบ่ทัน แถวสวนแถวอีหยัง มันซัดมาแต่ทางพุ้น เอ้ย ทุกคน ตอนนี้กำลังอันนี้อยู่เนาะพี่น้อง นี่เด้อทุกคน กำลังสิอันนี้นะ พี่น้อง ตอนนี้ แล้วสิเบิ่งเด้อ ตอนนี้น้ำกำลังสิมาพี่น้อง น้ำเข้ามาฮอดพี้แล้วทุกคน นี่เด้อพี่น้อง งัวกะเอาออกมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในคอกตอนนี้ นี่ทุกคน รถพยาดอน น้ำไม่ใช่ เออ ทุกคน ห้ามไป ห้ามไปเป็นกูทางนั้นน่ะ มันสิเข้าในเฮือน พอมันน้อยโพด
ในหัวทางมัน อ๋อ มันมีที่เอาอยู่ในหัวนะ หมดเป็นที่ในบ้านลงมา
แบบเฮือนเฮามันต่ำน่ะพี่น้อง ตอนเฮ็ดน่ะ บ่ได้ยกเสาขึ้นสูง เอาทางนั้นเข้ามา
เอาหาลูกบ่ได้แล้ว มันตก มันตก
แล้วพี่น้องทางนี้ก็ได้ เข้ามาแล้วน้อยหนึ่งล่าสุด คนยังอาอาอยู่ ทุกคน ล่าสุด ฝนยังตกอยู่ ป๊าด ทุกคนเนี่ย น้ำมันไหลมาทางนี้หลายพี่น้อง นี่ มันทางเฮือนสะดีบนะ ป๊าด มีทะเลแบบอันนี้เลย มันบ่มีทางไปทุกคน มันไหลมาทันน้ำ มันมาหลายอะ ดูก่อน ในหัวของสะดีบนะ นะทุกคน ฝนตกกระดอกกระเดี้ย นี่ ตกโพดตกโพมากโมโหทางนั้นก็ดี เต็มหนทาง เต็มหนถอกหนทางหมดเลยจ้า โพดโพ หมากโม หมากแตง พี่น้อง มันขึ้นมาจนสิถึงตีนอันนี้ พี่น้อง พายุ พายุเข้า โบกกับเพื่อนสนิทมันต่ำเลยนะทุกคน ไหลเข้ามาแล้ว นะ มีตูบ เอ้ย คุณตูบ คุณตูบ คุณตูบ
น้ำฟ้าน้ำเขามา
เฮ้ยจ้ะ มันตันหรือยัง
หาแหลกกันตากแต่ฝนแต่ถูกข้าวนะ ตั้งกระต่ายแข็งแต่เดียวนี่นะ พู้นน่ะ มันมากองน่ะหลายน่ะ
เนี่ยทุกคน ฝนตก ฝนตก มาแน่ อีต้นคุณงัวไปเลย คุณงัว ออกมาแต่คอกบ่ได้ คุณงัวกินหญ้า ถ้าจะมีหญ้าอยู่พี่น้อง แห้ง อะไรก็ลงมาบ่ได้ทุกคน คุณหมา คุณหมา พี่น้อง อันนี้พี่น้องน้ำ มาปานถือเสียมจกเหรอ
ถ้ามันบ่ล้างมัน
น้ำ ไปตัดในหัวนั่นนะไว้นะ
โอ้ย
<laughs> หามบ่
โอ้ดูทางลงเลย
มันมาอยู่ดอกพัดเอ้ย
นี่เด็กดูมันในหนักท่วมหลายมากเลยเรื่องแบบนี้ น้ำค่ะไม่ได้มันคือตันมันคือส่วนเขาในเรื่องมันก็ว่ามันที่นั่น
กะย่างแล้วมันบ่ท่วมดอกอันนี้น่ะมันเริ่มบกเหรอ
อยากให้มันส่วนในเรื่องไรเป็นหรือว่ามันคืน
มันเริ่มบกเหรอฮะไม่หันน่ะ
แล้วน่ะมันต่างบัวขาวมันเป็น
ขอน้ำค่ะขอส้มค่ะ พี่น้องพี่น้อง <laughs> คิดเขามาเลยแม่ เขามาพี่แอนนะ ฮะมามันเขามานะ
รักบัวกับที่รักนึงค่ะ
บอกคิด
ทำเดียวว่าหาหน้ารักตัวนี้
บอกคิดบอกคิด
มัน
เด้อพี่น้อง ว่าสิพาเบิ่ง ฝนยังบ่นี่อยู่พายุมาแต่ไต้หวันเวียดนามพุ่นมาแต่ไต้หวัน โอ้ยเล่นน้ำฝนเซย บ่ <laughs> ม่วนเซยแบบไก่ไฟเด้อไฟสอดไฟหัว บ่ปานกำลังสาน้ำพี่น้องตอนนี้ บ่ปานกำลังสาน้ำนะจ้า ฮะได้ปลาจักตัว <laughs> ได้ปลาจักตัวพี่น้อง
ใจมองอายุ
<laughs> สิใส่หม้อมาปานมาพี่น้องนี่
เม็ดเกิด มันเย็บ
นี่เด้อทุกคน
มันมี
ฮะเพชรจีควรซาตะนะออกอีกฮะ
ตานาน
<laughs> ซาตะนั่นล่ะ
แม่มันบอกเลยนะคือบ่เอาเพื่อนโต๊ะ
มาปานก็รักษาหนามพี่น้องตอนนี้ เออ เออ เป็นใจ ไม่เรื่องก็มาปานซาป่าอยู่พี่น้องตอนนี้นะ
เอาว่าตัวอาทิตย์ละ สามนี่
นี่เด้อทุกคน กำลังสิอันนี้อยู่ หามพ่อแล้วมาเข่าดอก
ไป ตาลงเจ้า
ฮามตักใส่กระสอบด้วยเอาสิไปใส่ในเฮือนไผ่นะฮะ ปาน สิไปตันในเฮือนไผ่ไว้ ตักใส่ไหม เสียมจกขึ้นน้ำอีแม่ผู้ เสียมจกน้ำอีแม่ โอ๊ยเป็นสิน้อยแท้ พี่น้องตันแล้วทางนี้
เต็มนะ นี่เด้อนี่พี่น้องโอ้ มกใหญ่บ่พี่น้องซ้ำถ้วยตีสั่งเนาะ
มุกใหญ่
นี่เด้อมันเรื่อง ใส่หลายแสบหลายนัวหลาย
ใจเย็นแม่ใจเย็น
ใส่หน่อยแสบหน่อย
เออ ว่าสิโลนอ้ายเนาะ
ผมหล่น ผมพญายปานหล่น โอ้เกลือกันดิ พี่น้องเอ้ยเกลือมันเกิดจาก เอาเข้มบ่ฮะ
อืม
บ่เข้มบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ ไปตูตบถ่ายไปหาไปตูนะ
นั่นแหละ
นี่ พี่น้องนี่ มีเรื่องเฮ็ดให้ นี่ เบิ่งเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
มุกเลยมาเนี่ย
ก่อน คนก่อนกว่าขาวๆกันก่อนกว่า ป๊าพี่น้องยังมกใหญ่ กินหมดจังบ่กินสองขาบเนาะ สองขาบยังบ่หมดแบ่ง10หลังคา
อืม
เอาเด้อบัดนี้ แน่ นี่ ป๊า
สิอันนี้ไม่หีบอ่ะนะพี่น้องนะ
โอ้ย
เอาไม่หีบหนีบอ่ะ
พี่น้องในหางตองนะ เอาหมดสองหาง ยังบ่อยากพ่อมันพี่น้องเอ้ยสองหางแน่ ป๊าเห็นเรื่องเห็ด มกอลีรอเนาะอันเนาะ ป๊า นี่ดิ ใบตองจนมันจะพ่อพี่น้องนี่
เออบ่พอกะ อันนี้
มาปานมาเนี่ย นี่ นี่ ปลา พี่น้องเบิ่งเด้อหมูบวยงามปานใดได้ ต้องหมูงามเนาะแซ่บแล้วพ่อ เบิ่งรูปปลาเอื้อ
นี่น้องปลากำลังสิสุก ปลาหอมถึงเลยพี่น้อง แล้วได้พี่น้องเดี๋ยวถ่ายปลา
ว่า
อันนี้สุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาค้างเลย
พี่น้องมาแน่
ชี้มือแม่อย่าเลี้ยง มกง่ายไป
อุ้ยสิแซ่บอยู่แล้ว
ซ้ำอันนี้ถั่วใหญ่หน่อย <laughs> ถั่วน้อยถั่วใหญ่หน่อยเอาผิดละ
หัวตีนซ่า
แล้วทำเสร็จตีนสร้างพี่น้อง
โอ้ย
เออ
ปลามาแน่
ปลาทุกคน
สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องหมูป่ามีเรื่องให้มันใหญ่เลย